สบายดีมื้อนี้สิบ่าวคานสิพาท่านผู้ชมเนาะไปชมบรรยากาศ การไปไร่ไปสวนของอันบ่าวคานเนาะวิถีชีวิตของบ่าวคานเนาะจะเป็นแนวใดไปติดตามนำกันเลยเนาะไปเลย มาเบิ่งสภาพเส้นทางไปสวนของบ่าวคานก็ถือว่ายุ่งยากพอสมควรเนาะท่านผู้ชมเนาะมันเป็นมีหนองมีขุมมี มันมันจะเป็นอันเส้นทางแบบทุรกันดารเนาะบ่าวคานก็เดินทางด้วยรถ
แม่พ่อแหละ
รถไถนาเนาะ
แล้วเนี่ยนะ
รถเดินตามหั้นนะ
เนี่ยลูกมีอะไรเนี่ยเราปีแล้วนะ
นี่ มันก็เป็นหนองก็ได้ใช้ความพยายามพอสมควรท่านผู้ชม แต่ก็จำเป็นเนาะเพราะว่ามันเป็นอาชีพอาชีพที่สร้างรายได้ให้บ่าวคานก็มีแต่เส้นทางเดียวนี่เนาะก็
เนี่ยเอ๊ะกลานละฮอด
เลยจำเป็นต้องได้บุกเนาะ
เคยขับรถออกมาไอ้ผู้
ไปเฮ็ดสวนอันมันต้นเนาะสวนมะละกอเนาะ
เอาไปนั่นโทรศัพท์เด็กได้
เอาจะเป็นอะไรก็ถ้าชมอัน อี พี ต่อไปเด้อท่านผู้ชม มันสิยากยุ่งยากส่ำใดในการเดินทางของบ่าวคานเนาะอ่ะถ้าชมต่อไปเลย นี่ท่านผู้ชมมาเบิ่งเส้นทางโคตรยุ่งยากเนาะสงสารน่ะเด้อกดไลค์กดแชร์กดอัน Subscribe กดติดตามให้บ่าวคานน่ะเด้อมาเบิ่งสภาพเส้นทางมันยุ่งยากเนาะอาชีพของบ่าวคานนี่ อาศัยแต่เฮ็ดสวนมันเนาะสวนมะละกอเฮ็ดสวนมันต้นเนาะท่านผู้ชม เพื่อเลี้ยงชีพเนาะฉะนั้นก็ฝาก
ไม่เสียหลัก
พ่อแม่พี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกคนเนาะติดตามบ่าวคานนะเด้อให้ผ่านไวๆเนาะผ่านกด YouTube ไวๆมันสิเพื่อสร้างรายได้ให้บ่าวคานเด้อเด้อช่วยๆเด้อเด้อท่านผู้ชมเด้อมีหยังก็ฝากเนื้อฝากตัวฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวคานเพื่อให้บ่าวคานผ่านกด YouTube ไวๆเนาะเพื่อสิสร้างรายได้ มาจุนเจือในชีวิตการเป็นอยู่ของบ่าวคานเนาะ นี่ มาเบิ่งนำกันท่านผู้ชมเอ้ย
บ้านไหนเว้ย เอออย่างว่า
เส้นทางก็พบความยุ่งยากหลายเติบนี่ มีแต่หนองมีแต่หลุมนี่ เด้รถก็เตี้ยว เตี้ยวเนาะ ยังกว่า อีหยังนี่ เพื่อสิไปฮอดอัน สวนบ่าวคานก็ได้ ยุ่งยากหลายเติบเนาะ ไปก็ใช้ ด้วยรถอันเดินตามเนาะ รถไถนาท่านผู้ชมเอ้ย ยุ่งยากสมควร แต่ก็ต้องสู้เนาะ จำเป็นเนาะ มันเป็นอินทรีย์ชีวิต
วันนั้นไหนโยมา
เป็นเส้นทางเดียวที่ สร้างรายได้ให้บ่าวคานเนาะก็เป็นต้นก็ สวนมะละกอเนาะสวนมันต้นน่ะเนาะ ก็จำเป็นท่านผู้ชม เส้นทางก็ยุ่งยากสมควร
เออแบบ
เพื่อสิฮอดอันสวนมันก็ประ เป็นสองสามชั่วโมงเนาะ ก็บ่แม่นธรรมดา
อย่าอยู่เนอะ
ก็อดทนอดทน ถือว่าอาชีพของเรา อย่างน้อยเราก็ภูมิใจ นะ โอ้โอ้ยโอ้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 ย
เยิงจะมันอันตีหน้าเขาเยิง เดี๋ยวด้านหุ้ยเจอไทยของกลับไป ไว้
ก็ยากจ้ะ
นี่ เส้นทางก็ได้ใช้ ความพยายามที่สุดเนาะ
เดี๋ยวต้องเลยฉันน่ะลืมจางแล้วจางก็อะไรคนกาโลนะ
เป็น เนินลงภู โอ้ย ยุ่งยากหลายเนาะ
มันมีแค่เปียกกับนั้นเลยกบหน้าจางไปเจ็ดซ้ายยอดไอ้กบสาร
นี่ ได้ผ่านห้วยน้ำอีก
เดี๋ยวนี้ไอ้จางเลยขึ้น กาตีกาเลย
ได้ผ่านห้วยน้ำน้อยอีก
หนักน้ำมันหนักน้ำ
แล้วก็ขึ้นภูอีก
กากุ้ง กา
ก็ยุ่งยากพอสมควรเนาะ
หลายอย่าง กล้าบอกกันเลยว่า
ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวคานหน่อยเด้อเป็นอะไรเนาะ นี่ ได้สุกเอาเนาะ เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหลาน นั่นแหละไล่วะ
เลย ได้สุกเอาเนาะท่านผู้ชม
ไปมาไล่ได้
เบิ่งเส้นทาง รถขึ้นเกือบบ่ได้เนาะ
ฟ้านี่
ได้สุกเอา นี่หลัง หลังจากที่เฮามาก็ถือว่าฮอดสวนเป็นที่เรียบร้อยเนาะ สวนบ่าวคานก็หญ้าหลายเติบเนาะท่านผู้ชม นี่ อุกใจนำอยู่ จักสิเฮ็ดแนวใดมันจังรอดเนาะ ก็เป็นผู้สูงอีก ก็ได้ใช้ความพยายามเนาะ ถ้าบ่เฮ็ดก็ถือว่า บ่มีรายได้เนาะก็จำเป็นเนาะ ช่วยได้เด้อ เอฟ ซี หมู่เพื่อนทั้งหลายเนาะ ช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้บ่าวคานเนาะ เพื่อจะมีกำลังใจสู่ในคลิปหน้าเนาะท่านผู้ชม แล้วก็ขอขอบมกขอบใจเนาะ บรรดา เอฟ ซี และแฟนคลับ ของบ่าวคานคอยซัพพอร์ตคอยติดตามผ่านมาเนาะ แล้วก็ขอ ขอบใจหลายๆ นี่ ยากหลายเติบท่านผู้ชมเอ้ย ก็บ่กว้างปานใดเนาะ ส่วนตัวนี้ก็คันว่าเฮาเฮ็ดได้นี่ก็ประมาณอยู่ ได้อยู่ สี่ห้าล้านกีบเนาะ ตกเงินไทยก็สิสิบ่หลายปานใดแต่ก็ ภูมิใจเนาะ อย่างน้อยเราก็ มีอาชีพเสริม เอาเป็นน้ำเป็นอะไรก็ให้ มาเป็นกำลังแห่งใจให้บ่าวคานเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้บ่าวคานได้ เอาขอบใจขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ บ่าวคานสิขอจบคลิปพเพียงส่ำนี้เนาะ ขอบใจขอบใจ เอฟ ซี ทุกคน ที่ติดตาม เป็นกำลังใจ support ให้บ่าวคานเนาะอ่ะขอบใจขอบใจ